ไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุยไอ้เหี้ย มึงเอาสมองตรงไหนมาคิดไอ้สมองหมาปัญญาควายเอาสมองตรงไหนมาคิด หาจะขึ้นภาษีน้ำมันเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหานโยบายของมึงที่หลอกลวงประชาชนให้เลือกพรรคมึง รถไฟฟ้า20 บาท มันจะเป็นไปได้ยังไงรถไฟฟ้า20 บาท หรือมึงทำแล้วขาดทุนมึงก็ใช้สมองโง่ๆสมองหมาปัญญาควายของมึงอ่ะจะมาขึ้นภาษีน้ำมัน มันประชาชนเดือดร้อนทั้งประเทศ ต่างจังหวัดมีรถไฟฟ้าไหมมีคนใช้รถไฟฟ้าไหม ขนผักขนอาหารขนเครื่องอุปโภคบริโภค ได้ใช้รถไฟฟ้าไหมรถไฟฟ้าได้เฉพาะคนอาศัยขึ้นไปอย่างเดียว มึงใช้สมองตรงไหนคิดไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ฉันไม่เข้าใจว่าประเทศไทยมันไม่มีคนที่เก่งแล้วเหรอทุกรัฐบาลเลยต้องมีไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรี ทำไมต้องเอามาเป็นรัฐมนตรีทุกสมัยทุกครั้งทั้งที่มันก็เคยทำการบินไทยเจ๊งตั้งหลายหมื่นล้านจนไอ้ประยุทธ์เนี่ยกลับมากู้ขึ้นมา ทำไมอ่ะทุกรัฐบาลเลยต้องเอามาเป็นรัฐมนตรีเพราะมันไม่มีความเก่งเลยมีแต่ความโง่ความเหี้ย ที่จะขึ้นภาษีน้ำมันเพราะว่ามันถือหุ้นใช่ไหมพวกมึงใช่ไหมนักการเมืองอย่างพวกมึงไงถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์หุ้นปตท.ไง แค่3 ไตรมาสกำไรตั้งเกือบ200,000 ล้าน กำไรเกือบ200,000 ล้านบาทมึงยังไม่พอเหรอทั้งที่คนไทยในประเทศนะผลิตน้ำมันเองและส่งออกไปต่างประเทศแต่มึงก็ขายน้ำมันให้คนไทยแพง เพื่อนบ้านเขาใช้น้ำมันถูกกันหมดเลยมีแต่เราเนี่ยใช้น้ำมันแพงมากพอน้ำมันขึ้นราคาเนี่ยมึงขึ้นภาษีน้ำมันเนี่ยน้ำมันขึ้นราคาเนี่ยเครื่องอุปโภคบริโภคมันก็ต้องบวกลงไปประชาชนก็ต้องซื้อข้าวของแพงขึ้นมึงเอาสมองตรงไหนคิดไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจกูเกลียดมึง มึงน่ะมันเหี้ยมึงน่ะมันเลวมึงไม่สมควรเป็นรัฐมนตรี ไอ้ทักษิณชินวัตร มึงอ่ะไม่มีสมองเหรอมึงเอาแต่ลูกน้องเก่ามึงเหี้ยๆเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีแต่ละคน รับใช้นายอย่างเดียวไม่ได้คิดถึงหัวใจประชาชนทุกวันนี้ประชาชนข้าวของแพงอาหารก๋วยเตี๋ยวแพง ไปแดกก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามละน้อยมีแค่คำสองคำแดกไม่อิ่มขนาดกูแก่ๆต้องแดก2 ชามถึงจะอิ่ม200 บาทละ แล้วประชาชนจะเอาที่ไหนแดกมึงใช้สมองคิดสิไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจไอ้ทักษิณชินวัตรมึงมีแต่ตั้งลูกน้องเหี้ยๆของมึงนั่นน่ะมาเป็นรัฐมนตรีกูไม่เข้าใจเลยว่าประเทศไทยมันไม่มีคนเก่งแล้วเหรอถึงต้องเอารัฐมนตรีเหี้ยๆเนี่ยมาเป็น ทั้งที่มันเคยบริหารการบินไทยจนเจ๊งไปตั้งหลายหมื่นล้าน ไม่มีสมองคิดเหรอ ทั้งประเทศมันไม่ได้มีกรุงเทพอย่างเดียวเว้ย มันมีตั้ง70กว่าจังหวัดที่เขาไม่มีรถไฟฟ้าใช้ แล้วมันจะขึ้นภาษีน้ำมันน่ะมันกระทบกระเทือนไปถึงประชาชน70ล้านคนไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจไอ้รัฐมนตรีคมนาคมหัวคุ้ย คนอย่างมึงอ่ะสมควรตายได้แหละมึงไม่สมควรอยู่ในประเทศไทยมึงน่ะมันหนักแผ่นดินมึงควรตายได้แล้วไอ้สุริยะ มึงอยู่เนี่ยมันทำให้ประชาชนลำบากไอ้ทักษิณด้วยมึงไม่มีสมองมึงไม่มีปัญญาแต่งตั้งรัฐมนตรีที่มาบริหารกระทรวงคมนาคมเหรอ มึงต้องเอาไอ้เฮี้ยนี่มาเป็นทุกครั้งที่มึงเป็นรัฐบาล มึงพูดออกมาได้ยังไงไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมึงบอกว่าจะขึ้นภาษีน้ำมันเพื่อให้ไอ้รถไฟฟ้าที่เก็บ20 บาทตามนโยบายหาเสียงของพรรคมึงอะไม่ต้องขาดทุนมากคนจะได้มาขึ้นรถไฟฟ้ามากๆจะได้ไม่ขาดทุนเอาสมองตรงไหนคิดไอ้สุริยะ ประชาชน70 ล้านคนน่ะเขาอะใช้ น้ำมัน ทั้งนั้นคนต่างจังหวัดเกษตรกรต้องขนพืชผักผลไม้อาหารต่างๆ ใช้น้ำมันทั้งนั้นไอ้สุริยะ มีแต่ว่าถ้ามึงมาเป็นรัฐมนตรีมึงมาเป็นรัฐบาลแล้วมึงจะให้ประชาชนได้ใช้น้ำมันถูกลงโกหกตอแหลนโยบายของมึง บอกจะลดราคาน้ำมันลดแค่อาทิตย์เดียวและตอนนี้ขึ้นมาแพงกว่าเดิมแล้ว มึงลดตรงไหนอีรัฐบาลตอแหลอีพรรคเพื่อไทยตอแหล ฮะ มึงลดตรงไหน น้ำมันเบนซินเป็นน้ำมันเบนซินที่รถมอเตอร์ไซค์ตั้งประเทศไทยหลายล้านคันใช้อยู่ คนขับมอเตอร์ไซค์คือคนจน มึงลดหรือเปล่ามึงไม่ได้ลด มึงลด ดีเซล มึงก็ลดแค่อาทิตย์เดียวแล้วนี่กลับมาขึ้นเหมือนเดิมละ นโยบายมึงคือโกหกตอแหลหลอกลวงประชาชน มึงเอาไปคิดใหม่ไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐบาลเอาไปคิดใหม่ไอ้ทักษิณที่เป็นคนสั่งการทั้งหมดมึงเอาไปคิดใหม่ มึงขึ้นภาษีน้ำมันน่ะบริษัทมึงอะรวยพวกมึงถือหุ้นไว้หมดไงปตท.หุ้นปตท.ไงแต่มึงอย่าลืมว่าขึ้นภาษีน้ำมันมันมีผลกับประชาชนทั้งประเทศแล้วมันมีปั๊มจากต่างประเทศตอนนี้จีนมันก็มาตั้งปั๊มในไทยละประเทศจีนน่ะ คนที่รับกรรมคือประชาชนไอ้สุริยะ มึงออกไปเลยมึงลาออกไปเลยสุริยะไสหัวออกไปเลย ประชาชนออกมาไล่มันเลยไม่ต้องให้มันเป็นรัฐมนตรี พูดออกมาได้ยังไงบอกว่าจะขึ้นภาษีน้ำมัน ทุกวันนี้ประชาชนใช้อะน้ำมันแพงชิบหายกูเนี่ยออกไป เติมครั้งหนึ่ง 2,000 กว่าบาทขนาดฟอร์จูเนอร์รถกูอะฟอร์จูเนอร์ เติมน้ำมันครั้งหนึ่ง 2,000 กว่าบาทจะขึ้นภาษีน้ำมัน แล้วบอกจะให้ประชาชนมาใช้รถไฟฟ้าพ่อมึงตายแล้วมึงมีหัวให้เขาชาร์จไฟฟ้าหรือยัง มันหาไม่ได้ต่างจังหวัด และชาร์จทีมันหลายชั่วโมง มึงเป็นรัฐบาลมึงควรจะติดตั้งที่ชาร์จไฟฟ้าให้กับประชาชนทั่วประเทศเลยแล้วคิดค่าถูกๆ เขาจะได้ประหยัดราคาน้ำมัน เขาจะได้แหมมาซื้อรถไฟฟ้าใช้แต่ทุกวันนี้คนไม่กล้าซื้อรถไฟฟ้าใช้เพราะอะไรเพราะมันหาที่ชาร์จไฟไม่เจอ ยิ่งต่างจังหวัดยิ่งหาไม่ได้เลย และชาร์จที่หลายชั่วโมงไปรอคิวทีเป็น10 กว่าคัน ใช้สมองคิด ถ้ากูเป็นรัฐมนตรีเหมือนมึงกูเป็นรัฐบาลเหมือนพวกมึงกูจะเอางบประมาณเนี่ยมาติดตั้งสถานที่ที่ให้เขาชาร์จไฟฟ้ารถยนต์แต่คิดถูกๆ ไม่มีสมอง นโยบายหาเสียงมีแต่โกหกตอแหลหลอกลวงประชาชนให้ได้เลือกมาพอเลือกมาก็มาตอแหลทำนโยบายว่ากูได้สัญญาไว้ได้ทำแล้ว มึงแก้ไขปัญหาให้ประชาชนตรงไหน ไอ้รัฐบาล เศรษฐามึงเป็นนายกไอ้ทักษิณเป็นคนสั่งการเป็นผู้บริหารทั้งหมดทักษิณมึงให้ลูกน้องเหี้ยๆของมึงอ่ะจะขึ้นภาษีน้ำมันเหรอไอ้ทักษิณ ประชาชนออกมาไล่มันเลยอย่าให้มันเป็น เกินไปแล้วที่มันจะขึ้นภาษีน้ำมันเนี่ยมึงคิดสิว่าประชาชนตอนนี้ลำบากกันทั้งประเทศมีตระกูลพวกมึงอะรวยกันไม่กี่ตระกูล นโยบายต่างๆก็เอื้อให้พวกมึงรวยรวยกันเป็นหลายแสนล้าน แต่พวกกูลำบาก พวกกูลำบาก อาหารแพงเหลือเกิน ไปแดกก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามละ100มีนิดเดียวมีลูกชิ้น3 ลูก พูดจาไม่ดีด้วยข่มขู่ด้วย ลองไปกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์จัดการหรือยังกระทรวงพาณิชย์ จัดการหรือยัง ชัชชาติเธอดูแลลูกน้องเธอซิ เรื่องตั้งโต๊ะบนแผงทางเท้า ตั้งแผงก๋วยเตี๋ยวบนทางเท้าและสกปรก ฉันร้องไปยังผู้อำนวยการเขตยานนาวาจัดการหรือยังชัชชาติ มันเกินไปไอ้รัฐบาลเนี่ย มึงจะขึ้นภาษีขึ้นภาษีมึงเห็นไหมว่าประชาชนเขาลำบาก และเศรษฐกิจอ่ะปี 2567อ่ะเราได้รับผลกระทบจากทั่วโลกเพราะว่าเศรษฐกิจเขาชะลอขาลง เราได้รับผลกระทบจากประเทศจีนที่เขามีเรื่องปัญหาอสังหาริมทรัพย์ บริษัทใหญ่ๆปลดคนงานบริษัทใหญ่ๆทั่วโลก ล้มละลายไทยได้รับผลกระทบเรื่องเศรษฐกิจ มึงใช้สมองคิดไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ จะมาขึ้นภาษีน้ำมัน พวกเราเอามาไล่มันเลยอย่าให้มันเป็นรัฐบาลเลย มึงลองขึ้นดูสิไอ้สุริยะ กูคนแรกจะเอาไปไล่มึง ตอนมึงเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมมึงจะทำให้การบินไทยเจ๊งตั้งหลายหมื่นล้าน นี่มึงมาเป็นปุ๊บมึงจะเอาอีกแล้ว บิ๊กตู่เพิ่งจะกู้ วิกฤตกลับมา การบินไทยกลับมามีกำไรนี่มาไปไม่กี่เดือนจะซื้อเครื่องบินอีกแล้วเลยไอ้สุริยะ พอซื้อเครื่องบินน่ะมึงได้คอมมิชชั่น 50% ไง มึงเลวมากกูไม่เข้าใจว่าประเทศนี้ เมืองนี้มันหาคนเก่งๆกว่ามึงไม่มีได้แล้วเลย ทุกรัฐบาลต้องเอามาเป็นรัฐมนตรี ประเทศไทยผู้มีอำนาจในบ้านเมืองมึงไม่มีสมองคิดเหรอ ต้องให้ไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นรัฐมนตรีทุกครั้งที่มีรัฐบาล แล้วมันทำผลงานอะไรบ้าง มันทำผลงานอะไรบ้างเข้ามาปุ๊บไม่กี่เดือนบอกว่าจะขึ้นภาษีน้ำมันเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหานโยบายของมันที่ขึ้นรถไฟฟ้า20 บาททุกสาย แล้วขาดทุนเยอะ ไม่มีเงินใช้หนี้ครับเพราะขาดทุนเยอะมันเป็นของเอกชนไงต้องเอาเงินไปอุดหนุนเขา ก็เลยจะมาหาว่าขึ้นราคาภาษีน้ำมันเพื่อให้คนหันมาใช้รถไฟฟ้ามึงใช้สมองคิดคนต่างจังหวัดเขามีรถไฟฟ้าใช้ไหมรถไฟฟ้าขนผักขนอาหารขนอะไรได้ไหม มันต้องใช้น้ำมันทั้งนั้น แล้วรถไฟฟ้ามันเชื่อมเหมือนต่างประเทศไหมเหมือนกูเนี่ยกูจะขึ้นรถอะไฟฟ้ากูต้องไปขึ้นถึงสยามพารากอนจากประตูน้ำกูต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไป80 บาทนั่งกลับอีก80 บาท160ใช้สมองคิด ไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจไอ้ทักษิณชินวัตรไอ้เศรษฐานายกมึงเป็นนายก ถ้าวันไหนมึงขึ้นภาษีรัฐบาลกูจะเป็นคนแรกออกไปขับไล่มึง